สวัสดีค่ะ ได้เวลาหิวอีกแล้ว ได้เวลากินข้าวให้ดีกันนะ วันนี้กินง่ายๆ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอด พี่ปุ๊จะโชว์ข้าวเหนียว ที่ซื้อมา อันนี้แบบพิเศษข้าวเหนียวเขาก็ใช้ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะเขาขายช่วงเช้า เขาให้เยอะมากเลยนะ ที่ภูเก็ตอะราคาเนี้ยถือว่าหายากนะ ข้าวเหนียว ชุดละสามสิบบาทแต่ว่าอันเนี้ยสั่งพิเศษคืออยากเอามา มาทานแล้วก็ให้เห็นว่าเขาให้ให้แบบไหน อันนี้สี่สิบบาทนะสองอย่างแบบพิเศษมีตับทอดมี หมูฝอยอะค่ะ สี่สิบบาทนะดูจะให้ดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะบอกจะบอกอ่าจะบอกพิกัดว่าซื้อที่ไหนค่ะซื้อตรงไหนเพราะว่า เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวภูเก็ตนะจะได้หาของถูกกินของถูกของดีช่วงเช้าอ่ะ ขายดีมากแล้วก็ของเขาอร่อยจริงเอซื้อมาสองห่อเลยนะอยากให้อยากให้เห็นว่าเขามีอะไรบ้าง อยากให้เห็นว่าเขามี แต่มันเขามีหมู หมูฝอย ตับทอด อันนี้มันเป็นหมูสามชั้นกับเนื้อหมูค่ะผสมกันอันนี้เห็นป่ะเห็นป่ะคะ ทำทำ น้ำจิ้มแจ่วเอง คือ ได้เยอะมาก สี่สิบบาทนะหมูสามชั้นทอดแล้วก็เนื้อหมูชุบแป้งทอด หมูฝอยตับหมูปกติจะมีเอ็นหมูทอดด้วยโอ้สุดยอดเลยอร่อยมาก ซื้อมาไว้นานแล้วเพิ่งจะได้กินนะซื้อแต่เช้าตั้งแต่เช้าที่ไปทะเลอ่ะไปออกกำลังกาย เอาไว้ไหนดีผักเมื่อวาน ผักเมื่อวานที่กินก๋วยเตี๋ยว ช่วงเช้าคุณทำงานไปยืน เราซื้อเขาทำดีค่ะเขาให้เยอะแล้วเขาก็ก็เลยขายดีอ่ะ เราจะเห็นชัดกว่านะอยากอันนี้อยากยกให้เห็นหมู หมูสามชั้นกับเนื้อหมูชุบแป้งทอด สี่สิบบาทที่ภูเก็ตนี่แบบถูกมากเลยนะ นะ ถ้ามีเอ็นหมูทอดก็จะรวมได้นะ แต่ว่าหมดก่อนค่ะ ไม่ได้ไปซื้อหมดแล้ว แต่ความที่ว่าจะกินทั้งหมดคงจะกินไม่หมดนะอยากซื้อมาให้ดูจะเก็บไว้อุ่นกินอีก ได้เยอะ อยากกินอีกแล้ว เป็นคนอีสานบุรีรัมย์นะแต่ว่าชาวบ้านเขาจะส่วนมากแล้วเขาจะไม่กินข้าวเหนียวเขาไม่กินข้าวเหนียวเขาจะกินข้าวข้าวแข็งเลยนะ แต่ว่านี่ชอบกินข้าวหอมมะลิแต่ข้าวเหนียวกินได้ค่ะแต่ว่าถ้าจะให้แบบกินทุกวันน่าจะไม่ไหว นั่นน่ะ ผักพวกนี้ จะเป็นผักที่กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน อืมอร่อย ของดีและอร่อยและถูกด้วยมีอยู่จริงค่ะคิดว่าแม่ค้าเขาน่าจะใจดีอ่ะ ไม่ใช่คอข้าวเหนียวก็จะเห็นการการหยิบข้าวเหนียวมันจะไม่ถนัดเท่าไหร่ หมูฝอยเขาก็อร่อยมาก มองไม่ค่อยเห็นข้าวกับหมู ท้องว่าง อืม สิบสองนาทีละ ไม่ต้องเก็บไว้อุ่นกินนะคะ ถ้าจะให้กินทั้งหมดน่าจะไม่ไหว อืม อร่อยมาก ของเขาอร่อยจริงนะหอมมากเขาทอดยังไงหอมจัง หมูก็หอมหอม อย่างว่าแหละ ไม่ว่าจะทำอะไรถ้าทำดีอะทำสุดอะมันก็จะดีค่ะ เขาทำงานถึงเขาจะเป็นรถ ซาเล้งมาขายเขาทำงานเป็นทีมกันดีมากเลยเขาจะมีลูกจ้างคนหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นแฟนกันค่ะจะมีลูกจ้างคนหนึ่งเพราะว่าเขาขายดี สะอาดอร่อย ความจริงอะเราทำของขายทำอย่างเดียวแต่ทำให้ดีไปเลยอะ ร้านเล็กซาเล้งนิดเดียวเองขายไม่ทันไม่รู้ตั้ง ถ้าทำหลายอย่างมันไม่มีคนช่วยไม่ไหว ทำดีไม่ได้หรอกค่ะ มันก็จะเหนื่อย อืม อืมอิ่มแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเก็บไว้ อุ่นห่อไว้แล้วก็เอา ไว้อุ่นกินค่ะ อืมอร่อยจริง อีกคำหนึ่ง ฟิน